สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ Space Inspirium นะคะ ที่แหลมฉบังชลบุรีนะคะ วันนี้เราพาน้องพุทธมาเที่ยวกันนะคะ ลองดูซิว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะจ๊ะ ตามกันมาเลย บันไดค่ะ โอเค นี่ทางเข้าจ้า โอ้ตอนนี้เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ โอ้โห นี่พูดดู สเปซครับ พูดดูดิเนี่ย ดูดิ โอ้โห นี่พูดดูมีลิงด้วยเห็นไหม มีลิงขึ้นยานอวกาศด้วย นี่ไง เครื่องเล่น ตอนนี้น้องพุธก็ถ่ายรูปกับชุดอวกาศ ส่วนประกอบของชุดอวกาศนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากเลย โอเคค่ะ ไป ไปดูสิ
อ่ายืนครับผมยืน
โอ้โห ยืน stand up
อ่าครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับผม
ไปเดินไปข้างหน้า พุธลองเดินไปข้างหน้าสิ
กระโดดกระโดด โดดกระโดดดึงโดด
เอ้ย
เฮ้ย
เป็นไง เดินบนดาวอังคารเป็นไงลูก โอ้โห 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 เป็นสลิงข้างบนแบบนี้นะคะ โอ้โห เป็นไงลูก เนี่ย astronaut อ่ะเขาเดินบนดาวอังคารอ่ะ เนี่ย เป็น เป็น เป็นความรู้สึกเดียวกันแบบเนี้ย เป็นไง มันเบาๆไหมลูก สบายไหม โอ้โห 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 จะเอาสักกี่รอบเนี่ยลูก ฮะ
ลองนะ
พอยัง ใกล้ยัง โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในอวกาศนะ ตอนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ดูสิ โอ้โห นี่ไง อันนี้เราอยู่ในไหน เฮ้ย พูด astronaut มาหาเรา สวัสดีจ้า ยืนขยับจะพุทธพบมนุษย์อวกาศ เห็นไหมนั่นไปแล้ว ดึง ดึง เดินเหมือนหนูเลย ดึง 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 ไปแล้ว <laughs> มีอะไรมาอีก ดูสิ เฮ้ย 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 เอเลี่ยนมา เอ้ย ไม่ใช่เอเลี่ยน ไม่ใช่เอเลี่ยน มนุษย์ต่างดาว ตอนนี้เราก็เดินลงมาข้างล่างนะคะ มาดูกันว่าในส่วนของข้างล่างมีอะไรบ้างนะคะ
ถ่ายรูปก่อน
ตอนนี้ โอ้โห ถ่ายรูป เอ้ย เอาแมสออกเลยลูก
ทำไมเธอ
หนึ่งสอง
อ้าวหันหน้ามาข้างหน้า
ตลกจุง โอ้โห นี่เป็นมนุษย์อวกาศคนที่หนึ่ง คนที่สองนะคะ <laughs> โอ้ อันนี้สูงอ่ะ อันนี้ต้องให้พ่อแล้ว ให้พ่อเป็น
เอาเอา
น้องพุธอ่ะ เอ้ย โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> มาค่ะ อันนี้ดูซิ นี้มีอะไร อันนี้เกม อันนี้เป็นทราย เขาเรียกว่าเป็นการจำลองระดับศูนย์ต่ำ
พ่อหนูเอาอันนี้
ถ้าสมมุติว่าเราไปทำกองทรายตรงนู้นนะสูงๆอ่ะ มันก็จะเป็นพื้นที่สีแดง
เออ
ใช่ค่ะ
ลองดิขอแบ่งหน่อย
ลองดูสิ
นี่คืออะไร
เอาตรงนี้ออก เอาตรงนี้แดงๆนี่ออก
นี่มาแล้วมาแล้ว
นั่นไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหม เริ่มจะเป็นสีแดงละ
หนูไม่เริ่ม
นี่ของพ่อเป็นแล้ว
กลายเป็นสีแดงแล้ว
หนูทำนี้หนูทำนี้เป็นยังเป็นยัง
เป็นแล้ว
เออ
เป็นสายสีอ่ะมันก็ลง
ไป
แล้ว
อันนี้ก็เป็นเหมือนเครื่องท่องโลกเสมือนจริงแต่น้องพุธไม่ได้เล่นเนาะ นี่อะไร ป่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปลงหนัง โอ้
ดาวโลกเหรอแม่
มีดวงอาทิตย์กับซัน
อยากจะตก
อืม เข้าโรงหนังครั้งแรกของน้องพุธเลยนะเนี่ย
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ไง astronaut ตอนนี้ก็มาถึงกับกิจกรรมระบายสีนะคะ
ไป
เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเอารูปการ์ตูนแบบไหนที่น้องๆอยากระบายนะคะ
พอระบายเสร็จสีจะไปอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ สีจะเข้าไปอยู่ในจอนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ ระบายเลยค่ะ ระบายเลยลูก
แล้วก็คุณจะมาระบาย
ไม่ ไม่มีลูก เรามาวันธรรมดาค่ะ ระบายเลย นี้ก็เป็นฝีมือน้องพุธนะคะ โอ้โห สวยมากเลยป่ะเดี๋ยวเราจะไปสแกนกันนะคะมาให้พ่อพาไปสแกน มาค่อยๆลง อ่ะ โอเค มาดูซิ สแกนตรงไหนนะ อ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้ใช่ไหม อ่ะ ให้พ่อสแกนเลยค่ะ อุ้ย โอ้โห นี่ตัวน้องพุธเหรอเนี่ย
หนูระบายไว้เนี่ย
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยมาเยอะมากเลย
โอ้โห เพียบเลย
อุ้ยมาเต็มจอเลย